สวัสดีครับจาหนุ่มครับวันพฤหัสที่ 30 มกราคมนะครับ 14:21 น.เราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราดูอีเวนต์ของเมื่อคืนนิดนึงนะครับเมื่อคืนเนี่ย มีประกาศตัวเลขสำคัญของเฟดนะครับมี เรียกว่า Federal Fund Rate นะครับเป็นดอกเบี้ยเชิงนโยบายของเฟดนะครับ ก็คาดการณ์ว่า จะคงดอกอยู่ที่ 4.5% นะครั้งก่อนหน้าอยู่ 4.5 นะครับค่าจริงออกตามเวลานะครับตี 2ของเมื่อคืน นะครับก็เป็นตามคาดนะก็คือคงดอก ถ้าไปดู กราฟเทคนิคของ XAU เนี่ยก็อาจจะไม่มีผลมากเพราะว่าลักษณะของการคงดอกเนี่ยมัน รายใหญ่เขาน่าจะรู้ว่าสะท้อนไปแล้วนะครับก็อาจจะไม่มีผลอะไรมาก นะครับทีนี้ถ้าใครเข้าเทรดมาเมื่อคืนนะครับ มันก็จะมีย่อๆมานะครับแต่ว่าพอย่อมาถึงโซนสำคัญมันก็จะเด้งกลับ นะครับอันนี้ตอนบ่าย 2ของเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าเราจะต้องบายจากโซนสำคัญพวกนี้นะ 275045เนี่ยนะครับทีนี้มันก็จะมีตัวเลขของ T2 เนี่ยต้องตามดูปรากฏว่าพอตัวเลขมันเป็นตามคาดนะ พอตามคาดเนี่ยมันก็มีผลไม่ค่อยมากนะครับมันก็แค่ย่อมาลงโซนรับพอดีนะถ้าใครบายมาโซนรับเนี่ยนะครับโซนบายนะ เราจะถือ TP ตรงนี้ได้ นะครับสำหรับคนติด sell เมื่อคืนถ้าย่อให้ก็ควรลดสนะนะครับเพราะว่า ดูแล้วแนวโน้มมันยังเป็นทิศทางขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ผมคิดว่ามาทางนี้อยู่ นะครับทีนี้สำหรับคนที่ถือหน้า buy มาจากคืน นะครับเมื่อเช้าเปลี่ยนไปตอน ประมาณ 8 โมงก่อนได้ไหมครับหลังจากนั้น9 โมงผมคิดว่า คนถือหน้า buy นะครับต่ำกว่า 2755 ยังพอถือดูกลางวันได้นะครับคนจะ buy เพิ่มรับใกล้ๆ 275 ไว้ นะครับ stop loss เนี่ย 2740 TP 2768 บวกนะครับทีนี้เราไปดูล่าสุดกัน นะครับล่าสุดดูบอล MT5 นะครับถ้าดูดอลลาร์มันก็เหมือนจะทรงๆได้อยู่นะ ดอลลาร์ทรงๆมาดู XAU บ้างครับ XAU ก็ มันก็ขึ้นให้อยู่นะทีนี้ถ้ามุมมองไม่ผิด นะครับตอนนี้เหมือนจะฟอร์มตัวขึ้นแล้ว นะครับ time frame 1 ชั่วโมงก็น่าจะยังพอมองออกนะว่ามันขึ้นแบบนี้ นะครับเมื่อคืนเนี่ยเขาย่อลงมาบริเวณนี้ครับ นะครับลงมาถึงประมาณโซน 45 โอเคถ้า 45 ก็ถือว่าถ้าใครบายได้ของแน่นอนครับ แล้วก็ ถ้าตอนนี้เลยมองขึ้นยังไงนะครับผมก็มองว่ามันน่าจะขึ้นทิศทางนี้อยู่ นะครับแต่เนื่องจากว่า ไอแนวโน้มบริเวณนี้นะครับมันซ้อนกัน นะครับผมคิดว่าอาจจะได้แถวประมาณสัก 75 เนาะ นะครับลักษณะของราคาที่มัน เกิดการซ้อนของแนวโน้มเนี่ย นะครับมันจะบอกว่าแรงซื้อหรือแรงขายมันน้อย นะครับอันนี้มันเป็นทิศทางขึ้นใช่ไหม ถ้าเป็นทิศทางขึ้นเนี่ยแรงซื้อมันอาจจะไม่ได้มาก เพราะว่า มันมีการเกิดการซ้อนของแนวโน้มแล้ว นะครับบริเวณนี้นะ นะครับทีนี้ถ้าดูตามสัดส่วนเนี่ย ถ้าไกลหน่อยผมว่าแถวๆนี้ประมาณ 75เนาะ77นะครับตอนนี้เป็นทิศทางของไฮ5ไหม นะครับก็ถ้าใครถือหน้าบาร์อยู่มาจากเมื่อคืนนะครับ ถ้าใครบาร์จากเมื่อคืนใช่ไหมก็ลองกันทุนไว้หน่อยแล้วกันนะXAU ครับ time frame H1 นะครับถ้าหลุดฐานนี้ย่อลึกนะ นะครับ TP ตอนนี้ครับ ไฮก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ60 67นะครับถ้าผ่าน67เข้ามานี่ครับ75 80นะ ทีนี้ของคืนนี้มีข่าวอะไรบ้าง ไปดูที่ Forex Factory ครับ Forex Factory ประจำวันพฤหัสนะครับในสำคัญของคืนนี้อยู่ประมาณ 20:30 ครับ Advanced GDP นะอันนี้ซีเรียสนะแล้วก็มีเคลมว่างงาน นะครับ 20:30 มีของ ECB 4 ทุ่มมีตัวเลขโดยตรงของดอลลาร์ เดี๋ยวผมเขียนแล้วกันนะ 20:30 20:45 4 ทุ่ม นะครับมี 20:30 20:45 นะครับแล้วก็ 4 ทุ่ม นะครับเราโยกอันนี้มาหน่อยแล้วกันนะ75 77นะครับทิศทางของคลื่น5นะ ประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็แคปอันนี้เพิ่มหน่อยแล้วกันนะ ภาคบ่ายนะครับ ภาคบ่ายมีตอน 5 โมงเย็นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ อันนี้โดย มุมมองก็คือมีผลอ้อมๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นค่าของยูโรนะ 20:15 3 ทุ่มเป็นตัวเลขโดยตรงนะครับ 3 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเป็นตัวเลขที่มีผลโดยตรงนะครับ แล้วก็ จริงๆไอ้ตัว ECB Press Conference เนี่ยจริงๆมันน่าจะมีผลมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าให้น้ำหนักเป็นทางอ้อมเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีทางตรงอีกข้างหนึ่ง เอางี้แล้วกันนะ อันนี้สำคัญ ปีกายาวไปเลยครับ นะครับเนื่องจากว่าจริงๆอ่ะ ECB มันเกี่ยวกับยูโรนะ แต่ว่าพอเป็นยูโรเนี่ยยูโรมันเวทในการคำนวณมันเยอะ นะเมื่อเทียบกับสกุลอื่นผมคิดว่าถ้างั้นก็ให้มันเป็นทางตรงไปเลยครับ นะครับคนถือถ้าบายนะครับ2755นะครับถือดูมาทางนะ277577นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลัง 17:00 นะครับอัปเดตในโลกทีนะครับ คืนนี้นะครับมีข่าวแดงนะ815นะครับ2015นะครับ2030นะครับ2045 2200นะ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ คู่อื่นบ้างนะครับดูคริปโตนะครับตัว BTC นะครับก็ยังขึ้นอยู่ นะครับอาจจะมีย่อบ้างแต่ว่าถ้ามันเป็นประมาณนี้คิดว่ายังขึ้นต่อได้นะ ทางนี้ครับ ตัว BTC นะครับ นะครับขึ้นต่อมาทางนะ 106,000นะครับ400บวกนะครับ ตัว Ethereum เมื่อวานได้บายกันมาใช่ไหม ก็ถ้า Ethereum เนี่ยไปดู นิดหนึ่งนะครับ Ethereum มันจะตาม Bitcoin อยู่นะครับ จะตามอยู่นะครับแต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าถ้าดูตามสัดส่วนการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะตามอยู่ ถ้าใครบายมาจากเมื่อวานนะครับตัว Ethereum เนี่ย เอาจริงๆผมว่ายังพอถือได้ นะครับคาดหวังประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ 3,255 ETH นะครับคนถือหน้าบายนะก็ คาดว่านะครับยังพอนะ จะถือนะ มาทางนะครับ 32 55 บวกได้นะครับ นะครับถ้ามีฐานะอยู่แล้วถือดูได้นะแต่ว่าถ้าไม่มีฐานะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ ไอเดียของ XAU นะครับ Bitcoin Ethereum พระค่ำนะสวัสดีครับ